คุณเบื่อไหมกับการลืมเอาเนื้อสัตว์แช่แข็งออกมาละลายก่อนทำอาหาร วางทิ้งไว้เฉยๆก็ช้า เสียเวลารอ แถมมีน้ำไหลออกมา เลอะเทอะเต็มไปหมด พอเอาไปละลายในไมโครเวฟ น้ำในเนื้อก็ไหลออกมาทำให้เนื้อแห้ง แข็งกระด้าง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป Seagull ขอแนะนำ Defrosting Tray ถาดละลายน้ำแข็งที่จะปฏิวัติการรอเนื้อแช่แข็งละลาย เปลี่ยนการรอคอยที่ยาวนาน ให้ละลายง่าย ทันใจ ไม่เสียรสชาติ เพียงวางเนื้อสัตว์แช่แข็งลงบน Defrosting Tray เท่านี้คุณก็ไม่ต้องรอนานอีกต่อไป ด้วยพลังการดูดซับอุณหภูมิที่มากกว่า และผลลัพธ์ที่ได้ยิ่งกว่าที่คุณคาดคิด
วันนั้นค่ะตั้งใจกับแฟนว่าจะมาทำอาหารทานกันเองที่บ้าน แต่ดันลืมเอาเนื้อออกจากช่องฟรีซค่ะ แฟนโมโหหิวมากเลยต้องสั่งอาหารมาทานแทนค่ะ แต่พอได้ลองใช้ Defrosting Tray ชีวิตก็ง่ายขึ้น ไม่ต้องรอนานอีกต่อไปค่ะ แค่นำเนื้อมาวางก็ใช้ได้แล้วค่ะ
Defrosting Tray ได้ปฏิวัติเทคโนโลยี Heat Transfer สู่แนวความคิดการดูดซับอุณหภูมิออกจากเนื้อสัตว์จากถาดธรรมดา กลายเป็นถาดที่สามารถช่วยละลายเนื้อสัตว์แช่แข็งได้เร็วขึ้น ด้วยหลักการ Thermal Conductivity บวกกับ Air Circulation นี่เอง จึงเป็น Natural Heating ที่ละลายได้เร็วขึ้น ละลายได้อย่างรวดเร็ว ภายในเวลา 30 นาที ช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้ถึง 50%สามารถใช้ละลายอาหารแช่แข็งได้ทุกประเภท ทั้งเนื้อ หมู ปลา หรือไก่อย่างรวดเร็ว Defrosting Tray ยังมาพร้อมกับ Self Draining Design น้ำจะไม่แช่ค้างอยู่ในอาหารทำให้คุณสามารถรักษารสชาติของเนื้อสัตว์ให้อร่อยคงเดิม
เมื่อก่อนใช้ไมโครเวฟในการละลายน้ำแข็ง เนื้อแห้ง ทำอาหารไม่อร่อยเลยค่ะ แต่พอมาใช้ Defrosting Tray เนื้อไม่แห้งอาหารอร่อยขึ้นเยอะเลยค่ะ
จะมีอะไรที่ละลายเนื้อสัตว์แช่แข็งได้ดีกว่า Defrosting Tray ถาดละลายน้ำแข็ง 36 เซนติเมตรจาก Seagull สนใจสั่งซื้อได้ที่ Hello g u l l y และ Seagull Online Store